สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุขขุดสุขคนนะครับ วันนี้บ่าวแอดก็จะพาพี่พาน้องนะครับเนาะหลังจากมีเอื้อยอ้ายทักทายไถ่ถามบ่าวแอดมาเนาะครับเนาะให้พาไปเบิ่งแน่เป็นหยังราคาวัวมันคือตกต่ำแท้และก็การจัดกงจัดการเนาะครับเนาะแบบใดวิธีใดเนาะครับเนาะในการเอาตัวรอดเนาะครับเนาะ สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวของเฮาเนาะครับเนาะหลังจากบ่าวแอดก็พาไปเที่ยวไปชมเนาะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น ตาม ตลาดนัดโคกระบือต่างๆเนาะครับไปไถ่ไปถามเนาะครับเนาะถึงการที่เอื้อยอ้ายเนาะครับชาวเกษตรกรการเลี้ยงวัวของเรามันเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นวัวขุนวัวพันธุ์ ขุนแบบเนื้อเนาะครับเนาะ แล้วก็วัวพันธุ์พื้นบงพื้นบ้านแต่ละขั้นตอนเนาะครับเนาะวันนี้จบที่นี่เนาะครับเนาะในฟาร์มวัวของใครนะครับเนาะวันนี้บ่าวแอดจะพาพี่พาน้องมาเที่ยวมาชมเนาะครับเนาะมารู้จักเนาะครับเนาะในการเอาตัวรอดนะครับเนาะด้านหลังของบ่าวแอดเพิ่นเลี้ยงวัวหลายๆแบบนี้การจัดกงจัดการเนาะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารเนาะครับเนาะเพิ่นให้แบบใดอยู่แบบใดเลี้ยงแบบใดเนาะครับเนาะในการจัดการเนาะครับเนาะในระบบของเพิ่นที่เพิ่นเลี้ยงวัวเยอะๆแบบนี้เห็นไหมคุณพี่เพิ่น กำลังขมักเขม้นในการให้อาหารวัวช่วงเช้าๆเนาะครับเนาะวันนี้บ่าวแอดมาที่ บ้านกุงโกนเนาะครับเนาะ ตำบลหนองฮีอำเภอปะปากจังหวัดนครพนมของเราแล้วตามมาเบิ่งมาชมนำกันนะครับเนาะแล้วบ่าวแอดก็จะไปไถ่ไปถาม สิ่งที่ ในฟาร์มตรงเนี้ยเพิ่นซื้อใดๆเลี้ยงนามแบบใดเนาะตามมาครับพี่น้องตามมาครับ เนี่ยก่อนเข้ามาในฟาร์มเนาะครับเพิ่นก็ ทำเป็นโอ้โหคักหลายอันนี้ไม่ใช่วัวขุนนะครับเนาะเป็นวัวพันธุ์พื้นบ้านเนาะครับเนาะตรงนี้ก็ สวัสดีครับคุณพ่อครับ คุณพ่ออย่างเนาะชื่ออย่างใดเนาะ
ชื่อแก่นครับ
คุณพ่อแก่น
ครับ
นามสกุลอย่างเนาะ
อ้วนดวงดี
ครับเลี้ยงวัวมาจากปีแล้วครับตรงเนี้ยที่มาทำตรงเนี้ย
หาก็ได้ปีหนึงครับ
อ๋อ ในระบบการจัดกงจัดการเฮ็ดแบบใดเนาะว่ารู้ก็อยากมาไถ่มาถามแทนเอื้อยอ้ายที่เพิ่นอยากสนใจในการเลี้ยงวัวครับ
ถามเพิ่นนั้นแหละ
ครับผมเดี๋ยวผมจะไปถามไถ่เนาะแต่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเลี้ยงงัวนำกันเนาะครับเนาะเนี่ยเบิ่งแต่ละตัวแต่ละตัว1 ปีนะครับเนาะเพิ่นก็มีพี่สาวเพิ่นก็ให้อาหารอยู่เนาะครับตรงเนี้ยกำลังขมักเขม้นแต่ละผู้แต่ละคนเนาะ เนี่ยในการเลี้ยงวัวเบิ่งเนี่ยพี่น้องหลากหลายมากๆเลยเนาะ เนี่ยสุดยอดมากๆเนี่ยมาพาชมบรรยากาศเนาะมาถ่ายมาถาม วัวพันธุ์พื้นบ้านเนาะครับเนาะสวัสดีครับ เจ้าของฟาร์มบ่ครับเนี่ย
บ่ค่ะ เป็นอันนี้ค่ะ เป็นลูกจ้างนี่แหละค่ะ
อ๋อเฮ็ดมาเป็นปีแล้วบ่ครับตรงเนี้ยเลี้ยงวัวเนี่ย
อันถามว่าเลี้ยงแต่ก่อนยังไม่ได้เป็นฟาร์มก็หลายปีแล้วค่ะ
อ๋อแล้วก็เลี้ยงอยู่ในคอกบ่ได้ปล่อยมันมีทุ่งหญ้าแม่นของฟาร์มนี้บ่ครับทุ่งหญ้าแม่นเบิดเลยเด้อพี่น้องเขียวๆ
แม่นเมื่อค่ะ คุณ
โอ้ประมาณจักโตครับเอื้อย
โง่อยู่นี่นะบ่ประมาณ40-50เนี่ยนะ
ประมาณ40-50ตัวเนาะมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะเอื้อยเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบ พันธุ์พื้นบ้านเนาะครับเดี๋ยวคุณพี่เดี๋ยวเราจะมาถ่ายถามพี่นะกูรูของเราเนาะครับเดี๋ยวเพิ่นกำลังขมักเขม้นในการให้อาหารบ่าวแอดก็อาจจะพาพี่พาน้องเกษตรกรเฮามาชมมาถ่ายมาถามคนที่พี่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นมีประสบการณ์นะครับถึงเพิ่นจะ เป็นลูกจ้างแต่เพิ่นก็เลี้ยงวัวมานานเนาะครับเนาะ ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นฟาร์มเลยพี่สาวเพิ่นบอกเนาะเพิ่นก็ขมักเขม้นไปเบิ่งเนี่ยนี่เลี้ยงงัว40-50ตัวเด้ครับเพิ่น เนี่ยมาไทยมาถามแล้วครับสวัสดีครับพี่ครับชื่ออย่างน้อครับ
สวัสดี ชื่อเล็กครับ
เล็กนามสกุลอะไรครับ
ครับ ณรงค์หาญชัยครับ
ณรงค์หานชัยอันนี้เป็นฟาร์มวัวอย่างครับ
ฟาร์มซองบุญฟาร์มครับ
ไม่อย่างนั้นนะครับ
ซองบุญฟาร์ม
ซองบุญฟาร์มบ้านกรุงโกนเนาะครับเนาะตำบลหนองฮีอำเภอปะปากจังหวัดนครพนมของเราอีกแล้วโอ้โหสุดโต่งมากๆเลยนะครับวันนี้ก็บ่าวแอดก็มีโอกาสนะครับได้มาเยี่ยมมายามมาเห็นเนาะครับเพิ่นคือเลี้ยงวัวอันคักแท้มันเลยตอบโจทย์บ่าวแอดอยากมาไทยมาถามในการจัดการเกี่ยวกับโอหงอาหารแบบใดเนาะครับ
ครับผม อ๋ออาหารนี่ช่วงนี้เรากำลังเริ่มให้อาหารที่มาครับเพราะว่า หญ้าสดเราบางเที่ยเรา อาจที่ว่างัวเอาไปใช้ได้บ่ประโยชน์บ่เต็มที่จั่งซี้นะครับเราก็เฮ็ดเป็นอาหารที่มาให้งัวตอนเช้า
ครับ ครับ
ตอนแลงก็ให้เป็นหญ้าสดหญ้าเส้นไปครับเพราะว่าเราสิให้หญ้าสดตลอดนี่มันบ่ไหวครับมัน
อ๋อ
กำลังเราในการไปที่ว่าสิสแปหญ้าสดให้มันตลอดเนี่ยมันบ่พอนะครับ
อ๋อครับ
เลยให้ทีมอาไปผสมซอยเพื่อที่ว่าให้งัวเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยหั้นนะครับ
ครับ ครับผมเนี่ยคุณพี่เพิ่นโอ้แนะนำสุดยอดมากๆเลยในการเลี้ยงวงเลี้ยงวัวแต่ตรงเนี้ยคือเราทำเป็นแบบขายเนื้อหรือว่าเราจะเอา
อ่าตอนนี้อนาคตข้างหน้ายังบ่ทันรู้ครับแต่ตอนนี้ต้องเลี้ยงไปซะก่อน
แบบใดครับ ให้ได้
ให้ได้ครับให้ได้เยอะๆซะก่อนเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าค่อยเว้าฮอดอีกเที่ยหนึ่งครับ
แม่พันธุ์เยอะๆก่อนแม่นบ่ครับ อืมแต่อันนี้ คือจุดเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นน่ะ
ครับ
เราเลี้ยงจักโตครับตอนจุดเริ่มต้นตอนพี่เลี้ยงใหม่ๆน่ะ
ตอนเลี้ยงใหม่ๆนี่ก็เลี้ยงแค่5-6ตัวนี่ครับ
อื ม
ตอนแรกๆเลยเริ่มแรกๆเลยครับ
สะสมทรัพย์มาเรื่อยๆเนาะครับ
อันนี้พอ พี่เพิ่นมาเฮ็ดฟาร์มก็เลยเอามาสมทบกันครับเลยมันก็คือหลายขึ้นนะครับ
อื ม ครับผม เบิ่งแหน่พี่น้องนี่จากเพิ่นเลี้ยง5ตัว จนมากลายมาเป็นฟาร์มวัวเด้อพี่น้องเบิ่งนี่ก็คือการเลี้ยงวัวเสริมสร้างรายได้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามของบ้านกุงโกนเนาะครับเนาะจากจุดเริ่มต้นเนาะครับเลี้ยงวัวสะสมทรัพย์สะสมทรัพย์แบบไหนสะสมตอนใหม่ๆเพิ่นบอกว่าเราก็เลี้ยงกันแบบตัวสองตัวก่อนก็ออกลูกมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็หาเข้าหน่อยเนาะ
ครับ พอดี ครับ พอดีพี่เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดหยังเพิ่นก็เริ่มหาวัวเข้ามา วัวเราแหน่วัวพี่แหน่จั่งซี้นะครับก็เริ่มรวมกันเข้ามาเริ่มเข้ามาก็หลายขึ้นครับ
อืม ครับ ครับผมก็เลยจนต้องมาเป็นฟาร์มแบบนี้เนาะครับเนาะระบบจัดกงจัดการเนี่ยสิครับเราแบบใด
ครับ อา เราก็ ช่วง เกี่ยวกับอาหารแม่นบ่ครับ
ครับ
เราก็เริ่มที่แรกเริ่มแรกๆเลยนี่เราให้เป็นหญ้าสดกับฟางครับฟางแห้งกับหญ้าสดทีนี้มันบ่ไหวมันหลายแม่นบ่ครับจำนวนมันสิหลายขึ้น
อืม
พี่เพิ่นก็เลย พากันมาคุยกับพี่เพิ่นเลยก็ว่า เราคือเอาเครื่องผสมอาหารมาเฮ็ดเป็นอาหารบดช่วย
อืม
วัวก็สิเริ่มมันก็สิเริ่มกินว่าอาหารบดนี่มันอาหารถ้าเกิดเราให้ฟางแห้งหรือให้หญ้าสดนี่มันต้องเอาขึ้นมาเคี่ยวเอี้ยงอีกแม่นบ่ครับมันใช้ประโยชน์
ครับ
มันกินเข้าไป70สมมุติว่ากินเข้าไป70โลหรือว่า70%จั่งซี้ครับ
ครับ
มันสิใช้ได้แค่ 30% หืรือบ่ถึง30%
อ ม
20%น้อยๆส่วนที่เหลือมันก็สิทิ้ง ออกมาเป็นมูลเป็นหยังออกมาบัดนี้ถ้าเกิดเราให้อาหารที่แบบนี้ครับ
อ๋อ ครับ
คือ มันย่อยแล้วครับมันสามารถเอาร่างกายมันเอาเข้าไปปุ๊บมันใช้ได้เลย
อ
เรามันืบ่ต้องเอากลับมาอีกนะครับมันก็สมมุติว่าเราให้ไป
ม ครับผม ครับ
80% มันก็ใช้ไปแล้ว60มันถิ้มแค่20หรือ 30%แค่นั้นครับมันบ่ได้ทิ้งหลาย
อ๋อ แต่ตรงนี้ที่ผมเห็น ไร่ทุ่งหญ้าเนาะครับเนาะที่บ่าวแอดเห็นเนี่ยเราบ่ได้ปล่อยออกไปกินบ่ครับ
ครับ บ่ครับบ่ได้ปล่อยออกไปกินครับ
อืมเราตัดมาให้
ตัดให้ครับ
ส่วนมากจะเป็นหยังอาหารหญ้าหยังครับ
ที่มีมันก็มีหลายสายพันธุ์ก็มีหลงซุปเปอร์แม็ก
ครับ
ที่ปลูกอยู่นี่หลงซุปเปอร์แม็กแล้วก็มันมาเลย์หญ้าใน
ครับ อืม
เนเปีย
ครับ
แล้วก็อาราฟัต
ครับ
แล้วก็แพงโกลาครับ
เห็นกว่าล่ะไอ้สายพันธุ์หญ้าที่บางที่มี FC เพิ่นสนใจเราก็จำหน่ายอยู่บ่ครับ
ช่วงนี้ยังบ่ทันพอที่ได้จำหน่ายได้ครับเพราะว่ามันขยายได้บ่เต็มที่แต่ว่า หาให้ได้บ่ก็สามารถหาให้ได้ครับ
อ๋อมีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับเผื่อมีเอื้อยอ้ายท่านใดที่สนใจเนาะครับเนาะมาเบิ่งงงเบิ่งงานแบบนี้นะครับเนาะ
อ๋อ
ที่บ้านกุงโกนของเราเนาะครับ
092
ครับ
286
ครับ
3674ครับ
ครับพี่หยังน้อ
พี่เล็กครับ
พี่เล็กโทรมาได้เนาะครับมาไถ่มาถามเรื่องเกี่ยวกับวัวของเราเนาะเกษตรกรที่ท่านผู้ใดเนาะครับเนาะมาจะเห็นเพิ่นจะเช้าๆไปนี่แหละเนาะ
ครับผม ครับอาจสิให้คำตอบได้บ่เบิดแต่ว่าก็พยายามให้ได้หลายที่สุดนะครับ
ครับ ครับผมเนี่ยเห็นไหมแนวทางในการเอาตัวรอดของไอ้เกษตรกรการเลี้ยงวัวของเราอย่าท้อเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
บางคนเพิ่นก็ท้อโอ๊ยเลี้ยงมามันจะเอาไปปล่อยไสมันคือถูกแท้แบบนี้นะครับ
เฮ็ดซุมื้อครับเฮ็ดซุมื้อเฮ็ดเรื่อยๆบ่ต้องฟ้าวแต่บ่ต้องหยุดครับ
ครับสะสมไปเรื่อยๆเนาะครับ
ครับมันเราบ่ต้องฟ้าวแต่เราเฮ็ดเรื่อยๆครับ
ครับ
เราก็บ่ต้องเร่งบ่ต้องฟ้าวเฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดซุมื้อ
ครับ
มันหั้กสิได้อะครับ
อื อันนี้เราเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นบ้านเนาะครับเนาะ
ครับ
พันธุ์
มันคือกะสิมี
หลากหลายสายพันธุ์
มันหลากหลายสายพันธุ์ปนกันครับมีชาโลเล่มี
ครับ
ชาโลเล่มีบรามันมีงัวกี้มีหยังกับเลี้ยงๆไปครับ
เนี่ยดูดิเนี่ยแต่ละสายพันธุ์ที่พี่เพิ่นเลี้ยงเนี่ย
อันนี้ที่เป็นช่วงนี้มันออกลูกไหมครับ
ครับ
ลูกมันกินนมอาจสิจ่อยแหน่อันนี้เป็นพวกไอ้ชาโลเล่ครับชาโลเล่3ตัว4ตัวนี้ตัวนี้ที่เป็นบรามัน
อืม ครับ บรามันเนาะครับ
บรามันลูกซอดครับบ่แม่นบรามัน 100% มันสิเป็นลูกซอดครับ
ครับ ครับ สุดยอดมากๆเลยได้มาเที่ยวเนี่ย
แต่ว่า สองตัวนี้นี่สิแยกออกมาก่อนเพราะตอนนั้นมันบ่ซ้ำแข็งแรงปานใดครับก็เลยเอามาปล่อย
ครับ
ยาง ครับ
อันนี้จากจุดเริ่มต้นเนาะครับเนาะเพิ่นเอาวัวมามีวัวอยู่5ตัวเด้พี่น้อง
ทั้งบุญที่เป็นเครื่องผสมอาหารครับเชิญทางพี่เล็กก็ได้ครับ
ครับไปตามพี่เพิ่นไปกันเนาะพี่สาวก็โอ้ยให้อาหารเนาะครับเนาะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์เนาะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู้อ้อมอกอ้อมใจน้ำคือเก่าเด้อพี่น้อง บ่าวแอ็ดก็จะไปหาไถ่ถามความรู้เนาะครับมาสู่พี่สู่น้อง ชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเนาะครับเพื่อจะมีเครื่องบดอาหารเนาะครับเนาะตามมาเบิ่งกันพี่น้องเบิ่งในคุณตาเพิ่นก็มาให้กำลังอกกำลังใจตลอดเลย สุดยอดมากๆเนาะครับเนี่ย โอ้โหมาดูเครื่องบดกันครับ สุดยอด เฮาใช้รถไถแก่มาแม่นบ่ครับ
มันเป็นรถไถในการขับเคลื่อนครับแต่ว่าบางรุ่นก็เป็นเอาเครื่องคูโบต้าขับเคลื่อนก็ได้ครับ
อืม
ในการผสมอาหารในการปั่นครับบางรุ่นก็เป็นไฟฟ้า
อ๋อ
สามารถสร้างได้ตัวนี้ครับ
ถ้า FC ท่านใดเห็นแล้วชอบในเครื่องตรงทำอาหารผสมอาหารไหม
ครับ ครับผสมอาหารตัวนี้ครับ
ทักทายตามเบอร์โทรของพี่เล็กของเรามาได้เลยเนาะเบอร์ที่เพิ่นจะพาชม
พวก ครับพวกต้นกล้วยพวกอหย่างประมาณนี้ครับเพราะเอามาสามารถเอามาปั่นผสมอาหารให้วัวกินได้เบิดครับพวกืต้นกล้วยพวก
อ ม
อ้อยกล้วยอ้อยที่เขาทิ้งแล้วต้นมันสำปะหลังต้นกล้วย ก้านบักพร้าวทางบักพร้าวพวกเนี้ครับเราสามารถมาปั่นให้มันมุนแล้วก็ออกมาวัวสามารถกินได้ครับ
อืมคักหลาย
มันสิทุ่นซอยในการพวกหาหญ้าหาหยัง
โอ
บ่จำเป็นต้องว่า
้
เราต้องหาหญ้าหลายที่สุดที่ว่าเราหาหญ้ามาหลายแล้วเราปั่นเต็มที่น่ะตัวนี้มันสิใช้อยู่ประมาณ งัวประมาณนี้ก็รอบหนึ่งก็สิประมาณ20เข่งในการปั่น
อืม
แล้วก็มันสิมีส่วนผสมให้หยังให้มันก็เอาต้นกล้วยผสมแหน่ต้นนั้นนี่แหน่อันนั้นแหน่ผสมไปเรื่อยๆมันก็สิได้หลายครับแล้วก็มันสิช่วย
ครับ
save ในการเราไปตัดหญ้าเราบ่จำเป็นต้องตัดตะบี้ตะบันตัดหลายจังนะครับร่างกายเราก็บ่ไหวเนาะ
ครับ
มันสิช่วยตัวนี้ช่วยได้หลายครับ
ครับผม
แล้วก็งัวก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลาย
ครับผมเบิ่งแน่นี่ขับเคลื่อนด้วยรถไถเพิ่นว่านี่เบิ่งแน่นี่
มันสิมีหลายรุ่นครับ
มันมีหลายรุ่นเพิ่นว่า
มีไฟฟ้าแล้วก็มีขับเคลื่อนด้วยเครื่องคูโบต้ารถไถนาเดินตามนั่นก็มีครับ
โอ้โฮมันจะ
แล้วแต่
เป็นบดเป็นโม่แม่นบ่ครับ
เป็นโม่แบบนี้ครับ
เนี่ย
ขึ้นเบิ่งได้ครับ ข้างในมันสิเป็นใบมีดไว้สับหญ้าเลยครับ
เดี๋ยวบ่าวแอดจะพาขึ้นไปดูนะครับ สนใจเนาะครับ ทักมาหาพี่เล็กได้เนาะครับเนาะเนี่ย เพิ่นจะมีการสูตรผสมด้วยสิครับพี่เวลาเราผสมต้องกากน้ำตาลต้องมาก่อนเลยเนาะอันดับแรกเนาะ
ครับ มี กากน้ำตาลมีเกลือมีไตรโซเดียมมีกากถั่วเหลืองกากมันกากเบียร์หญ้าฟางครับ
อืม อืม
พวกต้นกล้วยพวกหยังเราสามารถใส่ไปได้เลยครับ
ครับผมเนี่ย ใบโม่
นี่ข้างหลังมันสิเป็นใบมีดครับ ใบมีดจากหญ้าเป็นเส้นนี่มันสิออกมาละเอียดแบบนั้นเลยครับ
อืมคักหลายพี่ครับเนี่ย ตรงเนี้ยสำหรับคนที่เลี้ยงวัวเยอะๆเนาะพี่เนาะเบิ่งในนี่ฟาร์มงัวเพิ่นเนี่ยโอ้สุดยอดมากๆเลยเด้อพี่น้องที่บ่าวแอดให้ดูเนี่ยเห็นไหม
ไม่จำเป็นต้องวัวเยอะก็ได้ครับวัว5ตัว6 ตัวน่ะเราอยากทำก็ทำได้แต่ว่าเพราะว่า
อืม
มันสามารถให้อาหารวัวให้มัน speed ตัวขึ้นมาได้เร็ว
อืม
มัน จังไหนล่ะครับอาหารที่วัวกินเข้าไปมันสามารถเอามาใช้ได้เลยบ่ต้องมาย่อยอีกนะครับมันย่อยให้เลยไปในตัวเลยมีส่วนผสมเรียบร้อยจังซี้นะครับ
ครับผม ครับ ครับ หรือว่าท่านเกษตรกรท่านผู้ใดเนาะสนใจเนาะครับเนาะอยากมาเบิ่งงานโทรมาหาพี่เล็กหรือว่าโทรไถ่ถามเพิ่นก็ได้ว่าอุ๊ยระบบจัดการที่เราทำเลี้ยงวัวไม่จำเพาะเพิ่นว่านะทุกอย่างเนาะครับหรือว่าเราจะไปดัดแปลงไอ้พวกที่เลี้ยงหมูป่าก็ได้เยอะๆเนาะครับเนี่ย
ครับ ไป ได้ครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับจั่งระบบน้ำอะนะครับ
อืม
เราก็ให้เป็นระบบลูกลอย
อืม
พอวัวไปกินปุ๊บน้ำยุบมันเติมน้ำยุบมันเติมแล้วก็
ครับ
ระบบน้ำเราสิอยู่ข้างหลังเป็นหอน้ำครับแล้วก็มีพวก
อื ม
ผมอยู่นี่ผมใช้เป็นโซลาร์เซลล์
อืมสุดยอดมากๆเลยโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องเบิ่งทุ่งหญ้าเพิ่นมีหลากหลายสายพันธุ์หญ้าที่เพิ่นบอกเมื่อกี้เนาะ
โซลาร์เซลล์ ครับ ครับมันก็สิแต่เรียงๆกันไปครับ
ครับ
แล้วก็พวกหญ้าเนเปียหญ้าอาราฟัต
เบิ่ง
หญ้าที่เป็นต้นทั้งหลายแหล่น่ะเราสิบ่ให้กินครับเราปลูกไว้แต่ว่าเราเอามาสับ สับแล้วก็เอาไปหมักใส่ถังครับ
อืม ครับผมในพื้นที่กี่ไร่ครับตรงเนี้ย
เก้าพื้นที่ทั้งหมด25 ไร่ครับ
25ไร่แต่เพิ่นระบบจัดการคักหลายแบบเกษตรกรมาเบิ่งงานได้เลยนะครับเนาะติดต่อไถ่ถามมานี่ระบบจัดการเป็นโล่งๆเลยนะครับเพิ่นเฮ็ดนี่เห็นบ่นะ คอกวัวของเพิ่นเนี่ยคักสะองสะอาดแล้วคุณตาเพิ่นก็บอกกับบ่าวแอดว่า ตรงนี้ก็คือเพิ่นก็จะทำปุ๋ยเนาะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นจะเอา มูลของวัวนี่ครับเนาะไปทำปุ๋ยอัดเม็ด
ปุ๋ยแอมเม็ดครับ
นั่นล่ะเพิ่นมีโครงการของเพิ่นอยู่แล้วเนาะครับเราเลี้ยงเยอะๆ
ครับ แต่ว่ามันยังติดปัญหาในระบบไฟฟ้าอยู่เพราะว่าไฟที่สิเข้ามาเนี่ยมันเป็นแค่2เฟสตอนนี้ครับ
แบบนั้น อืม
เครื่องตัวที่เราสิสั่งมาเนี่ยมันเป็น3เฟสพอที่นี่ก็เลยกำลังรอว่าเราสิสามารถประยุกต์จาก2เฟสเป็น3เฟสได้บ่ประมาณนี้นะครับก็เลยต้องรอซะก่อน
ครับ และเรื่องวัวที่เพิ่นไถ่ถามมาเลี้ยงเยอะๆเดี๋ยวเพิ่นยังบ่ได้จำหน่ายเด้อพี่น้องเพิ่นหาวัวเข้าให้ได้เยอะๆเพราะว่าเพิ่นจะมีแนวทางต่อระบบของเพิ่นอีกคือจะทำปุ๋ยอัดเม็ดเนาะครับเนาะ
ยังครับยัง ครับ
หลายๆอย่างเนาะครับเนาะในการที่ เอื้อยอ้ายเนาะครับ เกษตรกรเนาะชาวสวนหยอกสวนยางเนาะครับเนาะหรือว่า ชาวไร่ชาวนาที่อยากได้ปกได้ปุ๋ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวบ่าวอาจจะมารอบสองอีกพามาเบิ่งมาชมงานของเพิ่นเนาะครับเนาะอยู่บ้านกรุงโกนเนาะครับเนาะพี่เล็กของเราเนาะครับตามเบอร์โทรที่บ่าวแอดให้ไว้เบิ่งในระบบจัดการของเพิ่นสะอาดสะอ้านเนาะครับเนาะวัวควายของเพิ่นก็สุดยอดมากๆเลยเห็นบ่เนี่ย โอ้แล้วสนใจแต่เครื่องนี่แหละครับเนาะใครสนใจทักทายไถ่ถามกันเข้ามาได้เนาะครับเนาะมาหาพี่เล็กได้เนาะโอ้ยอยากได้เด้แบบนี้เนาะครับมีรถถงรถไถหรือว่าจะใช้แบบระบบไฟฟ้าก็ได้เนาะพี่เล็กเนาะ
ครับได้สามารถ
เนี่ยมาแนะนำพี่เล็กไม่เคยหวงวิชาบ่าวเอสก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะขี่รถผ่านมาเจอก็มาถ่ายถามพอดีก็ตรงกับที่บ่าวเอสFC มันไถ่ถามมากับเรื่องราคา วัวตกต่ำเฮาเลี้ยงอยู่แล้วเฮามี วัวของเราอยู่แล้วเนาะครับเนาะอย่าใจร้อนพี่เล็กเพิ่นบอกว่าเลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ เพราะว่ายังไงก็เป็นอาชีพของเราเนาะ
ครับ
ไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งมันก็จะมีผลกระทบหรือว่าผลดีตามมาเนาะครับเนาะเขาเรียกว่าเลี้ยงวัวสะสมทรัพย์ทรัพย์อะไรทรัพย์ก็
ครับ
ดีกว่าเราไปฝากเงินธนาคารเนาะครับพี่น้องเนี่ยมันก็จะตกลูกตกหลานออกมาตลอดได้ละงัวเนาะ
ครับ มันสิออกลูกมาตลอดครับมันสิได้ลูกตลอดถ้าเราเลี้ยงถูก
ครับ ครับ
เราสิได้ลูกตลอดเราสิได้ลูกทุกปีครับ
อืม
พอเราได้ลูกทุกปีปุ๊บ สิ่งที่ตามมาส่วนหลายเราเลี้ยงวัวเราบ่ค่อยได้กับตัววัวดอกครับเราได้กับมูลมัน
ครับ อื
เราได้จากส่วนประกอบตัวอื่นครับ
ม ครับ
ถ้าตัวงัวช่วงนี้มันก็จั่งว่าล่ะไปซื้อก็ตัวหนึ่งก็4-5,000ก็ตัวบักใหญ่ล่ะ
ครับ
มันก็ คนเลี้ยงก็บ่อยากขายแหล้วเนาะมันถูกโพดแบบว่ามันบ่คุ้มเราเลี้ยงแต่ว่าเราไปขายอย่างอื่นเอาครับ
ครับ ครับผม
ขายอย่างอื่นครับขายอย่างอื่นเอา
สอบละ 35 บาทเพิ่นว่าโอ้ยเบิ่งได้นี่บ่าวแอดเห็นแล้วอึ้งถึงต้องจอดรถ มาไถ่มาถามเลยเนาะครับเนาะพี่เล็กเพิ่นก็บ่หวงวิชากับคุณตาเพิ่นนี่เบิ่งได้นี่มาให้อาหารยามเช้าๆอาจจะตรงนั้นน่ะก็จะเป็นหญ้าเนาะครับเพิ่นยังไม่ได้จำหน่ายเด้พี่น้องใครสนใจเพิ่นทักทายไถ่ถามเพิ่นได้เพิ่นหาให้ได้เนาะครับเนาะเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์หญ้าอันองค์ประกอบแรกก็ต้องคือหญ้าเนาะครับพวก
ครับ
อาหารในการเลี้ยง
ครับหญ้
วัวเด้พี่น้อง เนี่ย
า 60%
ครับเนี่ย แล้วก็ยิ่งมีเครื่องตรงนี้มาเนาะครับเนาะพี่น้องเบิ่งได้เนี่ย เครื่อง ผสมอาหารเนี่ย สุดยอดมากๆเลยเนาะครับใครสนใจเครื่องนี้เนาะครับเนาะไถ่ถาม พี่เล็กมาได้เนาะครับตามเบอร์โทรที่บ่าวเอสจะวางไว้ให้เนาะครับเนาะให้เอ้ยอายนำมาไถ่มาถามเบิ่งเมืองงานเนาะครับบัดนี้บ่าวเอสก็ขอบคุณพี่เล็กเนาะครับเนาะพี่ๆเนาะครับเนาะขอบคุณความรู้ดีๆเนาะครับในการเลี้ยงวัวเพื่อเป็นแนวทางให้แก่เกษตรกรที่เพิ่นมีความท้อเนาะครับเนาะแต่พี่เล็กบอกว่าอย่าท้อเนาะครับเนาะเลี้ยงไปเรื่อยๆเราสะสมทรัพย์ของเราเรามีวัวเฮา
ครับ
ปีหนึ่งก็ตกลูกเนาะครับเนาะ
ครับ
มันเราเลี้ยงหลายแม่ห้าแม่เพิ่นว่าจากจุดเริ่มต้นเล็กๆจนกลายมาเป็นฟาร์มวัวเบิ่งแน่นี่เพิ่นบ่ได้มีความท้อเลยตื่นเช้ามาเพิ่นก็มาอยู่กับตรงเนี้ยเนาะ เป็นกำลังใจให้ชาวเกษตรกรการเลี้ยงวัวนะครับอย่าท้อนะครับเนาะสำหรับสูตรของพี่เล็กเนาะครับเนาะไป
มันกินได้เบิดนี่ อันนี้ก็มาจากหญ้าที่เป็นเส้นที่เราตัดมา
อืม
มันสิสับออกมามุนเลย
จักมื้อครับพี่อันการให้อาหาร
สองมื้อครับ
เช้าแลง
เช้าแลงแต่ว่าเราก็สิมีฟางไว้ทิ้งไว้ให้มันกินสำหรับเคี้ยวเอื้อง
อืม
เราบ่ได้ให้ตลอดมื้อเดะอันนี้เรามีในห้างไว้ให้มันเล็มกินซื่อๆครับเล็มกินเล็มกินซื่อๆ
ครับ อ๋อ เบิ่งแหน่ ระบบการจัดกงจัดการเพิ่นน่ะสะอาดสะอ้านเวลาเรามาเอา มูลของวัวก็เอาง่ายเนาะครับเอารถเข้ามาเลยเนาะครับเนาะสุดยอดเบิ่งแหน่นี่เพิ่นจะมีหลักเกณฑ์ในการที่เพิ่นวาง รูปแบบของเพิ่นไว้แล้วเนาะครับเนาะเพราะว่าหยังถึงราคาวัวมันจะตกต่ำเพิ่นก็บ่ปล่อยเพราะว่าเพิ่นจะเลี้ยงวัวสะสมทรัพย์ตกลูกตกหลานออกมาเรื่อยๆแต่เพิ่นจะเอา รายได้จากการขายมูลของวัวเนาะครับเนาะมาเสริมแล้วก็มีอาชีพเนาะครับเนาะไม่ว่าจะ เพิ่นจะเฮ็ดปลูกหญ้าเนาะครับเองเนาะครับเนาะในพื้นที่25ไร่เนาะครับตรงนี้เป็นระบบการจัดการน้ำเนาะครับเนาะแผงโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องสุดยอดมากๆเลยเพิ่นวางรูปแบบไว้
โปรโมทให้นะคะสนใจก็ติดตั้งได้ด้วยค่ะรับติดตั้ง
เนี่ย อันนี้ก็ใครสนใจเพื่อก็รับติดตกติดตั้งเนาะครับโซลาร์เซลล์เนาะครับเนาะสนใจทักทายพี่เล็กเข้ามาได้เลยเนาะครับเนาะเนี่ยกับพี่สาวคนสวยเนาะเพิ่นก็โอ้ตื่นเช้ามาขยันเนาะครับเนาะคนอีสานบ้านเฮา เบิ่งแน่หือ บ่ขมักเขม้นเพิ่นยังไปแบกกระสอบอันหัวอาหารมาให้งัวอยู่ได้พี่ชายก็ได้พูดเบิ่งแน่เนี่ยไผเห็นแล้วเนาะครับเนาะอันนี้มันก็หลากหลายสายพันธุ์ของวัวนะไม่จำเพาะนะครับเนาะไม่เหมือนที่บ่าวแอดไปหลายๆคอกที่เพิ่นเลี้ยงวัวขุนก็วัวขุนแบบนั้นน่ะแต่ตรงนี้เพิ่นเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นบ้านผสมประสานหลายสายผอกสายพันธุ์เด้อพี่น้องเบิ่งแน่นี่ลูกเด็กเด็กแดงกำลังขึ้นมีแต่โตงามเด้อพี่น้องเนี่ย เพิ่นยังบ่จำหน่ายเพิ่นว่านะเพิ่นจะ ทำเป็น ให้มันได้ มูลของอันนี้หลายๆเบิ่งนะพี่เล็กขมักเขม้นเนาะโอ้โฮ เนาะเบิ่งแน่นี่สมกับเพิ่นฮักเพิ่นแพงอีหลีเนาะครับเนาะต้องมีใจรักด้วยนะครับในการเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะอดทนขยันเพิ่นว่านะ อย่าท้อเนาะครับเนาะสู้ไปนำกันจับมือไปนำกันชาวสวนยางเพราะว่าเป็นอาชีพเนาะครับของคนอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องจากคำดูถูกเพิ่นว่าสมัยก่อนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายโอ๊ยเป็นเด็กเลี้ยงงัวเป็นเด็กเลี้ยงควายเนาะครับแต่เรามาบ้านเรามาพัฒนาเนาะครับเนาะ บ้านเฮาเบิ่งแน่จนเติบใหญ่ขนาดนี้เบิ่งแน่ หลังคอกหลังคาการจัดการระบบเนี่ย สนใจเนาะครับแผงโซลาร์สองโซลาร์เซลล์ทักทายไถ่ถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเพิ่นไปติดตั้งให้เนาะครับเนาะละแวก แถวจังหวัดนครพนมของเฮามุกดาหารสกลนครเนาะครับจึงเยื้องกันเนาะจะสนใจแผงโซลาร์เซลล์เนาะติดต่อพี่เล็กได้นะครับเดี๋ยววันบ่าวแอดจะวางเบอร์โทรไว้เนาะครับเนาะเนี่ยสุดยอดมากๆเลยพี่เล็กของเราเนาะครับเนี่ย เบิ่งแน่นี่เพิ่นให้อาหารเนาะครับพี่สาวเนี่ย เนี่ย บ่าวแอดก็มีโอกาสได้มาไถ่มาถามโอ้มันคือคักแท้มันคืออลังการแท้เพิ่นเลี้ยงวัวขุนบ่บ่าวแอดเล่นเข้ามาไถ่ถามคุณตาเนี่ยคุณตาก็เบิ่งคักเบิ่งเนี่ยสนใจนะเครื่องเนี่ยผสมอาหารเนี่ยนะที่บ่าวแอดรีวิวให้ดูนะเมื่อกี้นะครับ ทักทายถ่ายถามกันเข้ามาได้หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับบ้านกรุงโกนนะครับเนาะตำบลหนองฮีอำเภอปะปากจังหวัดนครพนมของเราสุดโต่งมากๆเลยครับขอบคุณมากๆนะครับ
ติดโควิด
บัดนี้บ่าวแอดก็พาพี่พาน้องมาเที่ยวมาชมฟาร์มหมูของไอ้ฟาร์มวัวเนาะครับเนาะพื้นบ้านของพี่เล็กเนาะครับเนาะเรียบร้อยบ่าวแอดขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้องขออยู่ดีพี่แห้งอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเนาะครับเนาะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนมปกปักรักษาเอื้อยอายน้องนุ่งให้อยู่ดีสำบายเป็นกำลังอกกำลังใจให้เกษตรกรเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นการเลี้ยงวัวนะครับที่ไทยถามบ่าวแอดมาตลอดบ่าวแอดก็จะไปหา พาพี่พาน้องไปเบิ่งแบบนี้เนาะครับเราไปเรียนรู้เนาะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนาะครับเนาะสำหรับคนที่ชอบไออาชีพการเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะมันเป็นหลายๆไม่ว่าจะเป็นวัวขุนไม่ว่าจะเป็นวัวพันธุ์นอกพันธุ์เนื้อหรือว่าวัวพื้นบกพื้นบ้านเลี้ยงแบบใดเลี้ยงแบบปล่อยไร่ถกไร่ทุ่งบ่หรือว่าเลี้ยงแบบในคอกของในหมู่บ้านของเรา บัดนี้ก็เรียบร้อยเนาะครับเนาะ ก่อนจะไปเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนต์คนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู้อ้อมอกอ้อมใจนำเด้อครับเด้อไปแล้วเด้อสบายดีครับผม